สวัสดีนะคะเพื่อน วันนี้ โดดงานนะคะเพื่อนโดดงาน แล้วก็พอดีมาทำงานใกล้ๆตาน้ำนะเพื่อนตรงนี้คือตาน้ำนะ ตาน้ำที่มันไหลไปทะเลสาบนะคะเพื่อนเป็นไง น้ำเยอะมากนะเพื่อนแล้วก็ใสปิ้งนะ ตรงนี้นะคะ ถ้ามุดลงไปเนี่ยมันจะเป็น เหมือนเมืองบาดาลเลยนะคะเพื่อนเราเห็นไหมน้ำมันก็จะผุดมาตลอดเวลา ไม่เคยแห้งนะคะแล้วก็ไหลไปที่ ทะเลสาบ Bodensee นะคะ ที่ตาน้ำอาจารย์มหาลัยก็จะมาทำวิจัยทุกๆปีนะคะเพื่อนเนาะว่า ข้างในมันมีอะไรมั่งนะน้ำใสมากเลย อากาศร้อนนะคะเพื่อนร้อนมากเลยร้อนเหมือน เมืองไทยอ่ะ บีนี่จะเป็นลมนะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งกินไอศครีมตรงนั้นนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเดิน เดินไปดูนะคะ ร้อนเหลือเกิน น้ำใสมาก นักท่องเที่ยวเขาก็จะเยอะนะคะเพื่อนเขาก็จะมาดูเนาะ จะมีที่ ที่บีมุดเพื่อนจำได้ไหมตรงเนี้ยที่บีเคยมา แล้วมีสุดสวยคนนึงมุดเข้าไปในในถ้ำนั่นนะ ที่บีใส่ส้นสูงมาแล้วบีไปถ่ายอยู่ในถ้ำนั่นจำได้ไหมเพื่อน ดีไหมเพื่อนบรรยากาศดี ร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนบอกเห็นเอะอะบีบีโดดงานบีบีโดดงานเจ้านายไม่หักเงินเดือน ไม่ใครมาหักเงินเดือนบีหรอกเพื่อน แต่ถ้า ให้บีมุดไหมไม่มุดนะคะเพื่อนแต่งตัวไม่ ไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ เดินไปดูบรรยากาศ ถ้าสมมติว่าบีทำงานเป็นลูกน้องเขาคง <laughs> ต้องจะเชิญบีออกนะคะเพื่อนเนาะ เพราะว่า เอ๊ะ เดี๋ยวโดดงาน เดี๋ยวโดดงานเนาะ นี่เราทำงานของเราเองนะ โดดไม่ใช่ว่าบีไม่ทำงานเลยนะเพื่อนบีก็เช็คอีมงอีเมลอะไรพวกเนี้ย ทำงานกับอินเทอร์เน็ตเนาะ ได้ยินเสียงไก่ไหมเพื่อน สวยมากเลย น้ำใสปิ๊ง ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะ ลมเย็น คนก็จะเดินเล่นกันนะเพื่อนนะ มันจะเป็นที่เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย บีไม่เดินนะคะ <laughs> อ้วนนะคะ อ้วน เนี่ย เขาทำดีไหมเพื่อน หรือว่าบีจะเดินไปดู เดี๋ยวเดินไปถ่ายให้เพื่อนดูนะ เนี่ย นี่เขาทำใหม่นะเนี่ย เออ เลิศนะ บันไดไม้นะคะ เอ๊ะ ไม่ควรไปต่อนะ <laughs> เดี๋ยวมันเหนื่อยนะเพื่อนนู่นก็เดินนะคะ เดินรอบเขาแหละ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนนี่นะ เออ เดี๋ยวจะลงไปทางนั้น เดี๋ยวไขมันเราจะละลายนะคะ เพื่อนเดินเยอะเนาะ หาไอศกรีมกินดีกว่า อยู่อย่างเงี้ย ในป่าก็จะเย็นๆเนาะ ข้างนอกอยู่ไม่ได้นะ เพื่อนร้อนมากเลย ต้องอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยถูกกันกับความร้อนนะน้ำเยอะมาก เนี่ย เพื่อนคนเขาจะมา เดินเล่นเนาะ มันเย็นไง มันเย็นไง ฮัลโหล ไปดูระบำใบไม้สิเพื่อน ระบำ ระบำใบไม้เพื่อน เห็นเปล่า น้ำเยอะมากนะเนี่ย ระบำใบไม้ น่าลงเล่นน้ำมากเลย อันนี้ต้นอะไร ผักกุ่ม ไม่ใช่ละ <laughs> โอ้ ไปดีกว่าเพื่อน ผักอะไรอ่ะ ผักที่เขากินกับน้ำพริกอ่ะ นะ ผักตามทุ่งนาไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เห็นอะไรเป็นผักหมด ชั่วโมงนี้ โอ้ น้ำใสมากเลย น่าลงเล่นน้ำมากเลยนะเนี่ย เดินไปทางนู้นเพื่อน ทางนู้นจะสวยมาก เหมือน เหมือนอะไรไม่รู้ เดินไป นี่เพื่อน ตรงนี้สวยนะคะ มันเหมือนบัวนะเพื่อนเนาะ เหมือน เหมือนบัวอะไรอ่ะ ไม่รู้บัวอะไรหรอก บีไม่ค่อยรู้อะไรหรอก รู้แต่ว่ามันคือต้นไม้ มันสวยมากเลยอ่ะ อยู่ในน้ำอ่ะ ร้านเขายังไม่เปิดนะเพื่อนเดี๋ยวจะกินไอศครีม ไอศครีมอร่อยตรงเนี้ย เราก็เดินเล่นไปก่อนเนาะ เอ๊ะ ไม่มีผู้ชายให้มองเลยอะแถวนี้ เห็นไหมเพื่อน สวยไหม กรี๊ดมากอะ อืม งามมากเลยอะ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะเพื่อนเนาะ ถ้าลงไปนอนมันคงจะนุ่มๆไหม สวยมากเลยอะ เดินไปต่อนะเพื่อน ไปทางนู้นก็จะสวยมาก แหมอยากมีบ้านอยู่ตรงนู้นจังเลยเนาะเพื่อนเนาะ มองมามันก็จะสวยงามพระรามแปดมากเลยดูที่เนี่ย เออเอาหญ้าแฝกมาปลูกเฉยเลยอะ บีเขาว่าแต่เขานะ น้ำเยอะมากเลยน้ำเพื่อนน้ำปริ่มปริ่ม เวลาที่ฝนตกตก น้ำเยอะๆนะคะ แถวนี้ท่วมไหมท่วมนะคะเพื่อนท่วมเนาะ สวยมากเลยอ่ะ ต้นไม้เริงระบำ อืม เนี่ยเขาก็ทำทางน้ำนี่ยาวไปนู่นนะคะ ประมาณแปดสิบกิโลนะคะจากตรงนี้ไปนู่น ไปถึงเอ่อทะเลสาบนี่ประมาณ ระยะทางแปดสิบกิโลนะถ้าบีจำไม่ผิดนะ บีก็บีก็สายมั่วมั่วเลยอืม เอ๊ะบีอยากรู้มันคืออะไรเนาะ มันสวยอ่ะ กินได้ไหมเออเอะอะจะกินตลอดเลย เห็นไหมเพื่อน คนเขาก็จะเริ่มมาแล้วนะ อืม เห็นไหมเพื่อนสะอาด ไม่สกปรกนะคะ น้ำท่วมก็ไม่ตันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ทิ้งขยะลง เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาที่บีบีเดินเนี่ยไม่มีขยะนะคะ ต่อให้เป็นที่ท่องเที่ยวก็ไม่มีขยะนะคะเพื่อน คนที่นี่เขามีวินัยนะคะ เหมือนเวลาเราเห็นที่อื่นน้ำท่วมถูกไหมเราก็จะชมโอ้ประเทศเขาทำไมน้ำสะอาดไม่มีขยะ เราเราชื่นชมคนอื่น เราต้องบอกตัวเราเองด้วยนะเพื่อน ขยะก็อย่าทิ้งเรี่ยราดนะคะ น้ำจะได้ไม่ท่วมนะคะ มันจะได้ไม่ตันนะจ๊ะ นะเขาเอาที่นั่งไม่นั่งดีไหมเพื่อน เดี๋ยวไปกินไอติมแล้วนะคะ เพื่อนจ๋า ไปแล้วค่ะเพื่อนอืม น้ำสะอาดมากเลยอะ ไปแล้วนะเพื่อน ไปแล้วจ้า จะจบที่ดอกไม้สีม่วงนะเพื่อนขอบคุณ เอ่อเพื่อนเพื่อนทุกคนที่แวะให้กำลังใจน้องบีนะจ๊ะ ไปแล้วนะเพื่อน ไปจริงๆแหละ นี่ไงนี่ไงผักที่พี่พี่ดาเก็บนะเพื่อนนี่น้ำเยอะมากเลยน้ำสะอาดมากเลย เห็นไหมอยู่บ้านตรงนี้ก็ทำทางลงมาเนี่ย ปลูกผักก็มาตักน้ำทำไมมันเลิศจังเลยอ่ะอยากมาอยู่แถวนี้ ไปแล้วนะคะเพื่อน ไปจริงๆนะจ๊ะ